ทราบข่าวมาจากทางเว็บ Imagine ครับ
เปิดในเว็บนะฮะที่ imaginebangkok.com อะครับผม
ทราบมาจากเพื่อนด้วยครับ แล้วก็มาตามประกาศต่างๆ ครับผม
เพราะเพื่อนแนะนำมานี่เอง
ครับก็ได้ข่าวมาจากที่นี่แหละครับ มีพี่เขาแนะนำว่าเนี่ยวันเนี้ยนะจะมีลงทะเบียน workshop น่าถีบ ให้เราลองมา workshop ดู
ถ้าม.กรุงเทพนะฮะเปลี่ยนเป็นจักรยานได้หมดนะ ก็คงดีนะรถรางอย่างเงี้ยเวลารอนานๆเงี้ยมันก็ร้อน
คิดว่ามันเป็นการที่ดีมากปั่นไปเรียนแล้วก็ล็อกไว้เหมือนมหาลัยอื่นเขาเงี้ยครับผม
จะลดปัญหาเรื่องการรถติดในมหาลัยครับผมรถในมหาลัยอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่พอใช่ไหมครับมาปั่นจักรยานกันดีกว่าเร็วกว่าด้วย
ปั่นจักรยานกับเพื่อนนะแบบเยอะๆมันน่าจะสนุกกว่านะ
แล้วการขี่จักรยานก็คือเป็นงานอดิเรกที่ดีครับ
อยากชวนนะครับผมใครที่อยากจะปั่นจักรยานนะฮะตอนนี้ฮะม.กรุงเทพครับมีโอกาสแล้วครับมาลองดูกันฮะ
ก็ลองหาจักรยานมาปั่นเล่นกันในมอนะครับบรรยากาศก็ดีนะครับผมลองมาปั่นกันดูนะครับ
ถ้าเกิดม.กรุงเทพเนี่ยมีกิจกรรมอะไรดีๆเนี่ยก็อยากจะให้จัด workshop ให้กับเด็กม.กรุงเทพมากขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็พวกเราก็จะมากันอีก
แล้วเราก็จะรอว่า workshop ต่อไปเนี่ยคืออะไรเนาะ
มา workshop น่าถีบกันเถอะ
มา workshop น่าถีบกันนะครับผม
มา workshop น่าถีบกันนะครับ
มา workshop น่าถีบกันเถอะครับ